ปลาขยับ หรือคลื่นเหยื่อ น่าจะเป็นคลื่นเหยื่อ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย โอ้โห ตัวนี้ดุจริง เหยื่อตกอยู่ในป่านะครับแล้วก็ตามมุดเข้าไปกัดเลยนะครับโอ้ย โอ้ย เรียบร้อย แต้มที่สามนะครับ โอ้ว่าจะพักกินข้าวสักหน่อยนะครับกินข้าวตั้งแต่ ตีห้านะครับ โอ้โห ตัวนี้ไซส์ประมาณสามขีดนะครับโอเคได้เลยนะครับ นี่ครับโห กัดแอร์ไลน์นะครับเด็กตกปลานะครับตัวนี้โอ้ยถ้ามันดิ้นอีกทีหลุดเลยเนี่ย ปากจะฉีกอยู่แล้ว โอ้เต็มไม้เต็มมือดีเหมือนกันนะครับปลาที่นี่นะครับค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับนี่ครับแอร์ไลน์เด็กตกปลานะครับตัวนี้กัด ดุมากเลยนะครับเหยื่อตกอยู่ในป่านะครับยังไม่ทันลากออกมาเลยนะ เอ่อเราเห็นมันวิ่งไปนะครับเราก็ลองปล่อยดูนะครับผลสุดท้ายกัดแม่นนะครับกัดโดนเหยื่อด้วยนะครับ ก็ส่งสายวัดเลยนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากผลงานนะครับแอร์ไลน์เด็กตกปลานะครับถ้ามีติดกล่องไว้นะครับ มีกับข้าวกินแน่นอนนะครับโอเคครับ หาแต้มต่อไปกันต่อ